สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นาโม Channel นะฮะ วันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูวิธีการจับกุ้งกันนะฮะ อันนี้เป็นบ่อของญาติๆกันนะครับ อยู่ไม่ได้ไกลจากบ้านเท่าไหร่นะฮะ เพิ่งเคยมาดูครั้งแรกเหมือนกันนะครับ เพิ่งรู้นะฮะว่าวิธีการจับมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็คือกุ้งจริงมันมีวิธีจับสองแบบเนอะอันนี้เป็นแบบสูบแห้งเลยนะฮะ นี่มากับตัวเล็กนะฮะ ดูนะครับ ตอนนี้ก็สูบใกล้แห้งแล้วนะครับ ดูกุ้งนะฮะ เริ่มกองกันก้นบ่อแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะต้องลงไปโกยกันแล้วนะครับ ดูนะฮะ ตอนแรกเราก็จะสูบนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ มันก็จะไหลมาลงตรงปล่องนะฮะ ปล่อง แล้วก็ตักไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้มันใกล้แห้งแล้วก็นี่ เริ่มลงไปจับกันแล้วนะครับ พอเหลือก้นบ่ออย่างนี้ก็โกยกันอย่างเดียวฮะ น่าสนุกมากเลยนะครับ โห ตัวเล็กที่มาด้วยกันนี้อยากลงนะฮะ แต่ว่าไม่ไหวนะครับ เห็นโคลนเห็นเลนแล้วก็ต้องยอมครับ โกยกันอย่างเดียวครับ ดูฮะ ที่เห็นเป็นกองกองดำๆนั้นกุ้งทั้งนั้นเลยนะฮะ
จะไปฝั่งไหน ไปทำไมอะ
ตัวเล็กชวนไปดูทางหัวบ่อนะฮะว่า
ไปดูมีกุ้งไหมอะ ไปดิไป เดินดีๆนะคะ
ลองเดินไปดูกันนะครับ
มีกุ้งป่ะ โอ้กุ้งก็ยังเยอะอยู่เลยนะ
ทำไมตัวนู้นมีปลาตัวเล็กด้วย
มีปลาแป้นไงขาวๆ กุ้งก็ยังเป็นกองเลย
ป้าต้องขอลงไปแค่ชั้นตรงนี้พอได้ไหมตรง
ไม่ได้ลูก
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเปื้อนนะคะ
ทำไมพี่เขาเดินไปงูเลยอ่ะ
พอเดินไปดูกุ้งชายๆนู้นไงใช้เสร็จแล้ว ใช่ไหมคะนโม ใช้เสร็จยัง อ้าว มาลบข้างหลังทำไม ใช้จับเสร็จยัง
ยัง
ใช้เสร็จแล้วเขาโกยกันแป๊บเดียว จะหมดเลยเนอะ ไป
ไปไหน
เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วเนอะ ไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย